You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับมาพบกับพี่บิ๊กนะครับสำหรับตัว ASIAN นะครับวันนี้เป็นการ phone in นะครับสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับบอมสวัสดีครับ
เชิญเลยครับพี่
ครับก็เมื่อวานเนี่ยเราได้มีการโทรอัปเดตกับทางmanagement นะครับ ก็ เราพบว่าตัวเลขที่ทางน้องภูทำ forecast ในไตรมาส 4 เนี่ยดู conservative นะแล้วก็earnings ที่เขาทำไว้ 150 ล้านเนี่ยเรามองว่ามี upside นะครับอาจจะเห็นตัวเลขขึ้นไปถึงประมาณ 180 ถึง 200 ล้านบาท นะครับเนื่องจากว่าตัวยอดขายในไตรมาส 4 เนี่ยเดิมเนี่ยเราคิดว่าจะติดลบจากไตรมาส 3 เนี่ยประมาณ 5% นะครับแต่ว่าตัวเลขจริงที่ออกมาเนี่ย ใกล้เคียงไตรมาส 3 นะครับเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยสามารถจัดการปัญหาตู้ขาดได้ค่อนข้างดีมากนะครับ
อืม
ผลกระทบจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเงินบาทที่แข็งค่าประมาณ 5% ในไตรมาส 4 มีผลไม่มากนะครับเนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยสามารถ manage ในเรื่องของการปรับราคาขายได้บ้างบางส่วนนะครับแล้วก็เรามองว่าตัวของปี 2021 เองเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยประมาณการที่เราทำไว้ประมาณ 750 ล้านเนี่ยก็ยังมี upside อีกประมาณ 5-10% นะครับเนื่องจากว่าถ้าเราดูราคาปลาทูน่าตอนนี้นะครับปรับตัวลงมาเนี่ย จาก 1,600 เหรียญนะครับกลางปีที่แล้วตอนนี้เหลืออยู่ 1,200 นะครับแต่เราเชื่อว่าราคาปลาเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ปรับตัวเร่งขึ้นไปมากในปีนี้
อืม ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ย บริษัทจะมีการขยายกำลังการผลิตนะครับในปีนี้ปีหน้ารวมกันเนี่ยประมาณสัก 20% ในส่วนของตัว pet food
ครับ
นะครับแล้วก็ ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของการปรับราคาที่เราคุยเมื่อกี้เนี่ยเราเชื่อว่าบริษัทเนี่ยน่าจะมีการปรับราคาเผื่อเงินบาทที่แข็งค่าไปที่ประมาณบริเวณ 29 29.5 ด้วยครับคุณบอม
โอ้เพราะฉะนั้น downside สำหรับตัวค่าเงินบาทก็ค่อนข้างจำกัดแล้วถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วคุณบอมผมว่าถ้าเราเห็นงบไตรมาส 4 เนี่ยเราจะพอเก็บได้แล้วว่าผลกระทบของค่าเงินบาทอาจจะไม่ได้มากอย่างที่เรากลัวกันนะครับ
อืม แล้วสำหรับเทรนด์นะครับพี่บิ๊กคือในแง่ของไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองครับเทรนด์ของ Outlook มันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าไตรมาส 1เนี่ยอาจจะมีผลกระทบเล็กน้อยนะครับจากเรื่องของตัว labor ที่ตึงตัวนะครับเนื่องจากว่าแรงงานบางส่วนเนี่ยถูก state quarantine นะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าที่สมุทรสาครเนี่ยมีการเขาเรียกระบาดของตัวโควิด
ครับ
-19 นะครับแต่ว่าบริษัทก็พยายามที่จะ
อ่า
manage โดยบอกว่าถ้าสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยเขาจะ run โรงงาน 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับนั่นหมายความว่าเขาจะเร่งส่งมอบของให้ลูกค้าให้ทันได้นะครับเพราะฉะนั้น earning outlook ในไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ในปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าโมเมนตัมจะดีต่อเนื่องจากไตรมาส 4 นะครับเราลองประเมินเร็วๆเนี่ย quarter หนึ่งน่าจะทำได้ประมาณสัก200 ล้านบวกลบนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าในไตรมาส 2 ปี ปีนี้เนี่ย ถ้าดู year on year เนี่ยอาจจะแพ้ปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยฐานสูงมากนะครับคือประมาณสัก300ล้าน
อืม
ครับผม
ก็เท่ากับว่า ในตัว ASIAN นะครับก็เมื่อผมสรุปกับพี่บิ๊กนิดนึงก็คือ1เลยคือ outlook ที่ทำไว้เนี่ยอาจจะมี upside นะครับจากไอ้โทษนะ earning ไตรมาส4เนี่ยอาจจะมี
ใช่ครับ
upside มากกว่า 20% นะครับแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าจากดูที่เราโชว์ในกราฟนะครับ
ใช่ครับ
forward PE ตอนนี้เนี่ยก็เทรดอยู่ในระดับต่ำกว่าลบ 1.5 standard deviation ด้วย นะครับ PE ตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในระดับประมาณสัก8เท่าใช่ไหมครับพี่บิ๊ก
ใช่คุณบอมประเด็นนี้คุณบอม point out เรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่า
อืม
ผมมองว่าตลาดเนี่ยมองว่า ASIAN เนี่ยเป็นแค่ OEM producer นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยกำลังเกาะไปกับ industry trend ของ pet food ที่เป็นขาขึ้นมากๆเลย
อืม
นะครับ เมื่อเช้าเราอ่านโน้ตของตัว Petco นะครับทาง Petco เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ที่สหรัฐเนี่ย
เจ้าใหญ่เลย
มีการเลี้ยงหมานะครับ90ล้านตัวเลี้ยงแมว95ล้านตัวนะครับสูงมากนะครับครอบครัวหนึ่งเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงอย่างน้อย1ตัว
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลังโควิดเนี่ยเทรนด์การเลี้ยงสัตว์เนี่ยยังขยายตัวต่อเนื่องนะนั่นหมายความว่าความต้องการอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากในการเติบโตเกิน
อืม
10% ต่อปีครับ
ครับใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วยเลยนะ คือเดิมเนี่ยเหมือนคนชอบ treat ASIAN เป็นตัว OEM เลยทำให้กด PE อยู่ประมาณเพราะว่าธุรกิจของ OEM เนี่ยกลางน้ำปกติเนี่ยมันอยู่สัก 10% กว่าๆถูกไหมครับแต่รอบนี้กำลังจะบอกว่ามันอาจจะเปลี่ยนภาพที่เดิม ASIAN อาจจะเป็น OEM แต่เป็นเหมือนทูน่านะแต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่เพราะว่ามีธุรกิจ pet food ที่กำลังจะดึงเข้ามาแล้วต้องบอกว่าตรงธุรกิจ pet food เนี่ย margin ค่อนข้างสูงมากด้วยถูกไหมครับพี่บิ๊ก
Margin ของธุรกิจ Pet Food เนี่ยตอนนี้ถ้าดูจากไตรมาสที่3เนี่ยเกิน 20% นะครับแต่ถ้าเอาตัวเลขแบบconservative เนี่ยประมาณ 15-20% ผมอยากให้คุณบอมเปรียบเทียบ
อ่า
ASIAN กับตัว KCE ครับจริงๆ KCE ก็เป็นโรงงานนะครับแต่พอเขาเกาะไปกับเทรนด์การเติบโตของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็ถูก re-rate PE ขึ้นไป 20 20-30 เท่าได้ครับคุณบอม
โอ้จริงเลยอันนี้เปรียบได้ค่อนข้างดีเลยพี่บิ๊กก็คือไอการเปลี่ยนถ่าย ธุรกิจพวกนี้ส่วนมากคือมันจะมีการ re-rate PE ขึ้นนะครับและส่วนตัว DE to Debt Covenants นะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างที่จะ safe อยู่นะครับโดย Covenants ของตัว ASIAN เนี่ยผู้บริหารเขาก็มีการวาง target ไว้ที่ประมาณ 2 เท่านะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้จะเห็นได้เลยว่ามันยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 1 ถึง 1.2% 1 1 ถึง 1.2 เท่าอยู่นะครับส่วนปันผลตอนนี้เราทำประเมินไว้ปีนี้ที่ประมาณ 3.8% นะครับ PE อยู่ประมาณ 8 เท่านะครับซึ่งเราก็ประเมินว่าราคาตรงนี้ ยังถือว่ามี upside อยู่พอสมควรนะครับแล้วเรามีการปรับประมาณการตัว target price 16 บาทด้วยนะครับซึ่งต้องเห็นเลยว่าในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ASIAN ถือว่าค่อนข้างที่จะ underperform นะครับผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคนกังวลเรื่องของสมุทรสาครนะครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าทิศทางแล้วมันมีดีขึ้นมาส่วนผู้บริหารก็ออกมาให้guideline แล้วนะครับว่ายังมีโอกาสในการฟื้นฟูนะครับจากแผนต่างๆที่เมื่อกี้พี่บิ๊กได้พูดมานะครับส่วนในประเด็นที่2นะครับเรื่องของตัวค่าเงินนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่กดดันตัวราคา หุ้น ASIAN ลงมานะครับซึ่งเราประเมินว่า 2 ปัจจัยนี้เนี่ยเมื่อกี้เราพูดมาแล้วเนี่ยถือว่า downside ต่อประมาณการค่อนข้างจำกัดเผลอๆเรามองเป็นตัว upside มากกว่าประมาณการเดิมด้วยซ้ำนะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เราเลือกตัว ASIAN นะครับเป็นหนึ่งใน Daily Topic ของ KS Forward เรานะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ